แพมีสีสันสวยงามจ้า สวยมาก ไป เดี๋ยวเรา ไปดูกัน มีแพให้เลือกมากมายนะคะ มีสระเด็กด้วย สวยมาก
มีไหม ไม่มีข้างหลัง เล่นได้เลย
บรรยากาศดีสวยงาม เล่นน้ำด้วยหรือเปล่า ดูอ่ะเขามีไฟมีพัดลมให้ด้วยอ่ะ แน่นอนวะ บรรยากาศดีสวยงามแล้วเนี่ยก็ทำใหม่นะ
ไปเนี่ย
เนี่ย มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะเนี่ย
ไป
โอ้
อาบีม โดด
บีมกลัวน้ำ บรรยากาศดีสวยงามจ้า มีสระเด็กให้ด้วย สระเด็ก
เออนะต้องมาหลายๆคน
ถึงจะสนุก
นั่นแหละ
แพนู้นเขาเล่นอะไร
นี่ข้างบน สวยงาม ที่นี่ทะเลสาบห้วยระไซ
มันเป็นห้วยแต่แม่มันไม่ได้เป็นทะเลสาบ
ตำบลสวายอำเภอเมืองสุรินทร์จ้า ไปเปล่ารอแล้ว
คือสงกรานต์อ่ะสงกรานต์ก็น่ามาเที่ยวนะ
สงกรานต์คนเยอะ บึ้ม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 เลย
พี่ชัยพาพี่ชัยพวกพี่ชัยอะไรมาด้วยพร้อมกันเนี่ยโอ้โห
เออไม่ถ้าพี่ชัยมานี่ดี
กลับแล้วกลับแล้วบ๊ายบาย
ดูทำไมชัด